ขณะที่ทางด้านกกต.วันนี้ก็มีการออกมาประกาศนะคะ สิบเจ็ด กฎเหล็กในศึกเลือกตั้งท้องถิ่นทั่วประเทศในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้นะคะพร้อมการฝากไปถึงผู้สมัครแต่ละพรรคแต่ละทีมแต่ละจังหวัดให้คำนึงถึงเรื่องของกฎเหล็กดังกล่าวนะคะไม่อย่างนั้นก็จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเฉพาะโทษหนักสุดก็คือการตัดสิทธิ์ทางการเมืองเป็นระยะเวลามากถึง ยี่สิบ ปีค่ะ วันนี้กกต.ได้มีการเผยแพร่ข้อพึงระวังการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งนะคะเพื่อป้องกันการฝ่าฝืนพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดและก็นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่จะมีขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศหนึ่งกุมภาพันธ์นี้อย่างเช่นข้อแรกก็คือห้ามไม่ให้ผู้สมัครนะคะทำการจูงใจให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนให้กับตัวเองนะคะด้วยประการใดๆโดยจะมีโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปีปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน หรือทั้งจำทั้งปรับ และก็มีการสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งสูงถึง ยี่สิบ ปี ข้อสอง อย่างเช่นห้ามไม่ให้ผู้สมัครนะคะจัดหาพาหนะนะคะนำผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปยังหน่วยเลือกตั้งนะคะในวันที่กำหนดวันเลือกตั้ง หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้ ซึ่งหากฝ่าฝืนนะคะก็จะมีโทษระหว่างจำคุกตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง สิบ ปี ปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และก็ศาลอาจจะสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งสูงถึง ยี่สิบ ปีเช่นเดียวกัน นอกจากนี้นะคะก็ยังห้ามเรื่องของระยะเวลาในการหาเสียงเลือกตั้งค่ะจะต้องหยุดหาเสียงภายในเวลา สิบแปดนาฬิกานะคะของวันก่อนเลือกตั้ง หนึ่ง วันนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีการห้ามเรียกรับเงินนะคะหรือว่าทรัพย์สินใดๆหรือการสัญญาว่าจะให้นะคะแล้วก็ยังมีเรื่องของข้อห้ามอย่างเช่นประชาชนนะคะหรือว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งห้ามนำบัตรนะคะที่ไม่ใช่บัตรของตัวเองไปใช้สิทธิ์ในหน่วยเลือกตั้งเป็นต้นซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้นะคะก็จะอยู่ในกฎระเบียบว่าด้วยการเลือกตั้งนะคะนายกอบจ.และสมาชิกอบจ.ทั่วประเทศที่จะเกิดขึ้นพร้อมกันในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้นะคะพร้อมกันนี้นะคะทางด้านของกกต.ก็ยังฝากไปถึงประชาชนและผู้มีสิทธิ์นะคะออกเสียงเลือกตั้งทุกคนนะคะให้พึงระวังอย่ากระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังฝากไปถึงผู้สมัครแต่ละทีมแต่ละจังหวัดนะคะว่าให้พึงระมัดระวังนะคะกฎระเบียบต่างๆเหล่านี้เอาไว้ด้วยและประชาชนหากพบเห็นการทุจริตการเลือกตั้งทั้งเรื่องการซื้อสิทธิ์ขายเสียงการสัญญิงสัญญาหรือว่าเดี๋ยวนี้ก็จะมีเรื่องของ คลิปวิดีโอที่คุณสามารถถ่ายได้จากโทรศัพท์มือถือนะคะสามารถใช้เป็นหลักฐานในการเอาผิดกับผู้สมัครแต่ละทีมแต่ละพรรคนะคะแต่ละจังหวัดได้เลยโดยสามารถแจ้งเบาะแสไปได้ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งแต่ละจังหวัดหรือจะเป็นแอปพลิเคชันนะคะตาสับปะรดซึ่งสามารถดาวน์โหลดและก็ให้ข้อมูลเบาะแสต่างๆแล้วก็เน้นย้ำว่าช่วงโค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งหนึ่งสัปดาห์แต่ละทีมแต่ละพรรคเชื่อแน่ว่าน่าจะมีการปล่อยหมัดเด็ดนะคะในการที่จะขอคะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชนในช่วงโค้งสุดท้ายนี้อย่างแน่นอน และก็นอกจากก็ยังฝากนะคะว่าช่วงโค้งสุดท้ายนี้ฝากเลยว่าอย่าทำผิดกฎหมายเลือกตั้งอย่างเด็ดขาดไม่อย่างนั้นก็ถูกร้องเรียนรวมไปถึงการเลือกตั้งก็จะเป็นโมฆะด้วยค่ะ